สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
F isuzu สยามซิตี้สาขาสำโรงครับผม
อันนี้ยูสุครับ
มาอีกแล้ววันนี้เราจะมาเสนอตัวไหนดีพี่
คือเนื่องจากว่ามันเป็นโมเดลหนึ่งก็คือเป็นรถยกสูงนะ4ประตู
ครับ
Highlander รุ่น Z เนี่ยแหละ
ก็คือตัวนี้เป็นตัว Z นั่นเองนะครับ
ใช่4 ประตูยกสูง
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในตัว Z ตัวนี้เราไปทำอะไรกันมาบ้าง
อีก step หนึ่งอีก step หนึ่ง
เราไปทำอะไรกันมาบ้างแล้วก็
ไปทำเพิ่มมา
มาดู ที่แต่งมาเนี่ยมาจากที่ไหน
ใช่ใช่เราไล่ทีละส่วน
ไล่ทีส่วนเลย
ไล่ทีละส่วนเจ้ารุ่น4ประตูนะตัวนี้เป็นโมเดลตัว Z แล้วก็เป็น manual เป็น4ประตูและเป็นรุ่นยกสูง
ครับ
หนึ่งสิ่งที่เขาอยากได้ก็คือเราต้องการโหลด จากยกสูง ให้เป็นตัวเตี้ยนั่นก็คือยีราฟแคระนั่นเอง
ยีราฟแคระอันนี้คือเรียกทรงยีราฟแคระ
เป็นสไตล์ยีราฟแคระใช่
แล้วมาดูกัน
ยีราฟแคระนั่นเอง
พี่เดี๋ยวผม ให้พี่แนะนำนิดนึงว่าเราทำอะไรมาบ้างกับเจ้าตัว
คือส่วนแรก
All-New ตัวนี้4ประตูตัว
ได้
Z
โอเค
ไล่ตั้งแต่กระจังหน้าเลยพี่ตัวนี้ทำอะไรบ้างจากที่ไหน
ใช่ นี่ส่วนแร กเนี่ย จริงๆเขาเป็นกระจังหน้าโครเมียมอยู่แล้ว
ก็คือเป็นกระจัง
ใช
หน้าโครเมียมธรรมดา
่ Vision by LD มีอยู่แล้วคราวนี้สิ่งที่เพิ่ม
ครับ แล้วเราพิเศษลงไปยังไง
ใช่ไหม โลโก้จริงๆแล้วเขาจะเป็นพื้นดำหรือตัวที่เป็นสีดำ
พื้นดำ ครับ อ่ะฮะ
นะผมไปใส่ตัวที่เป็น
ก็คือคร
ใช่เป็นครอบไทเทเป็นครอบโลโก้มา
อบคำว่า อันนี้ทำจากอะไรพี่
เป็นไทเทเนียม
อ๋อไทเทเนียม
เป็นไทเทเนียมเลยเป็นของ KM Racing
มาจากที่ไหนมาจากที่ไหน
เป็นของ KM Racing
เป็นของ KM Leasing ของน้ากมลนะฮะ
ของน้ากมลนั่นเอง นะฮะ แล้วก็ กรอบป้ายทะเบียนก็เป็นไทเทเหมือนกันนะครับผมใช้เป็นของ
ครับ
KM Racing หมดเลย นะครับซึ่งเป็นของน้ากมลนะครับเป็นกรอบยึดสีด้านเป็นที่เดียวหมดเลยเอาครบเซตเลย
ก็คือมาที่เดียวเลยอันนี้แต่งมาที่เดียวเลยไม่ว่าจะเป็นตัวครอบตัวอักษรก็เป็นของไทเท
ใช่ใช่นะครับผมเซตชุดให้เหมือนกันว่าหนึ่งสิ่งที่ทำให้เหมือนกันคือหมายความว่าคืองานเนี่ยงานไดหรือว่างานไทเทตัวเนี้ยบางค่ายบางรุ่นเขาจะมีสีที่ไม่เหมือนกันเพราะนั้นถ้าเซตต่างยี่ห้อปุ๊บหรือรูปแบบปุ๊บสีเขาจะไม่เหมือนกัน
เพี้ยนมันจะเพี้ยนกัน ก็คือจะเพี้ยนกันนั่นเอง
ใช่ มันจะมีเข้มมีบางมีไดน้อยไดเยอะอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ก็นี้พิเศษตรงที่ว่า
ใช่ผมก็เลยยกเซตนี้ไปเลย
เป็นของร้านดังนะร้านดังของร้านน้ากมลการยางนั่นเองนะครับผม
ใช่
ก็คือ request มาเลยไม่ว่าจะเป็นครอบหรือว่าจะเป็นกรอบป้ายจะเป็นไทเทแท้หมดเลยนะครับผม
เพราะมันจะมีแบบ ครอบตัว ด้านหน้ากันชนตรงนี้ก็มีแล้วก็มีครอบไทเทที่
มีหมดเลย
ตัวไฟเลี้ยวก็มี
ครับ
ไฟตัดหมอกเนี่ยเป็นเรียกว่าครอบ
มาไล่มาพี่ไล่มาตรงนี้มันโดดเด่นมาก
ไฟตัดหมอก ใช่
มันโดดเด่นมากวันนี้
D-1SRR แท้นะครับจาก Lenso นะขอบ 18 ตัวนี้แท้ใช่พร้อมแพ็กเกจไทเทซึ่งมาจากแบรนด์เขาเลย
แท้ แท้เท่านั้น
Lenso น็อตไทเทครอบดุมไทเทนะครับแล้วก็รัดด้วยยาง Nitto 420SD
เริ่มถามนิดนึงว่าตัวนี้ที่น้ากมลทำให้นี่คือโหลดเท่าไหร่พี่
ด้านหน้าโหลด2นิ้ว นะครับด้านหน้าโหลด2นิ้ว
หน้าสอง
ใช่
และยางที่เราใส่ไปนี่จะเป็น
Nitto
Nitto 255 55 18
255 55 18ใช่
แม็กแท้นะ
แม็กแท้
แม็กแท้นะตัวนี้
แม็กแท้ของ Lenso เลย
ครับผม
นะครับ
ตัวนี้
D1SRR
ที่ผมดูมานะพี่ผมว่าลูกค้าเขาอยากได้ตัวสูงนะแต่ว่าเนี่ยตัวสูงแต่ว่าอยากจะได้ทรงฮิตที่เป็นยีราฟแคระ
ใช่ เป็นทรงฮิต ใช่เป็นทรงฮิต
ซึ่งสามารถที่จะโหลดลงมา
ใช่ใช่
ก็คือหน้าสองเรามาดูด้านหลังพี่ด้านหลังนี่ที่ทำไปนี่คือ
ด้านหลังโหลดอีกเหมือนกันก็คือโหลดให้ได้
เท่าไหร่
step เดียวกันเนี่ยแหละผมโหลดไป4อันนี้ทรงนี้กำลังสวยเลย
ทรงยีราฟแคระสวยมากเลยนะหน้าสองหลังสี่
หน้า 2 หลัง 4นะครับ
ซึ่งแล้วหลังสี่เนี่ยเวลาที่ทำแหนบนี่นักกมลเขาทำยังไงพี่
มันเป็นลักษณะการย้ายพอย้ายแหนบลงมาเสร็จเนี่ยด้วยความสูงแหนบมันจะอยู่บนเพลา
เพราะแหนบปกติ อยู่บน
ใช่แหนบอยู่บนเพลามันเป็นการย้ายแหนบแล้วก็ CNC ตัวยึดแหนบใหม่แล้วก็ตั้งเซตเรื่องของมุมล้อหรือค่าที่เขาป้องกันเพลางัด เนี่ยแหละมันจะมีเทคนิค
ผมอยากให้ดูเหลี่ยมนิดนึงพี่
ใช่
ผมว่านะ ผมว่าแม็กมันไม่เกินอ่ะ
ไม่เกิน ตรงนี้เรากำลังสวยเลยเพราะว่าด้วยอะไรรู้ไหมออฟเซ็ตแม็กด้วยแล้วก็ตัวการเลือกยางที่จะมาใส่ เพราะนั้นทรงมันก็เลยไม่ทำให้แบบว่า
แล้วขนาดยางเท่ากันไหมขนาดยางเท่ากันไหม
ยื่นโผล่หรือว่า เสี่ยงจะ ขนาดยางเท่ากัน
ขนาดยางแล้วขนาดแม็ก
ขนาดยางเท่ากัน แต่ขนาดแม็กเนี่ยด้านหน้ามันเป็น
ไม่เท่ากัน
9.5 ด้านหลังเป็น
9.5 10.5 อ๋อ
10.5 ใช่ มันจะเป็นสเปคประมาณนี้
ครับ
นะครับ
ก็คือจะเป็นแม็ก 9.5 หลัง 10.5 และพิเศษนี่ด้านหลังเลยนี่
ด้านหลังท้ายนะปกติแล้วมันจะมีเรื่องของการชนท้ายที่เป็น2 step ตรงนี้ใช่ไหมเป็นชิ้นถ้ารถยกสูงก็จะมีแบบนี้
ครับพี่ ครับ ปกติที่เห็นถอดออกมาคือมันจะแหว่ง
ใช่
ครับ
ตอนนี้เราเอากันชนท้ายออกคือมันจะไม่มีอะไรแล้วตรงนี้เสร็จแล้วไอ้แผ่นที่เราเห็นเนี่ยคือตัวปิดท้าย
ไม่มีอะไรเลย ครับ ก็คือปิดท้ายไปเลย
ใช่ซึ่งเป็นตัวที่หล่อขึ้นมาเฉพาะแล้วก็ปิด
แล้วถามนิดผมถามนิดนึงพี่อันนี้ติดกาว 3M หรือว่า
ไม่ต้องเจาะ
ไม่ต้องเจาะเลยนะ
ไม่ต้องเจาะติดเลย
ครับอันนี้ไม่ต้องเจาะเลยนะครับแล้วเราจะได้ลักษณะเหมือนกับเจ้าตัวพวกแคปโฟพวกอะไรเงี้ยที่แบบว่า
ใช่ ก็ติดไปเลย ใช่ ใช่
ถอดออกมาแล้วมันจะเข้ารูปทรงมันจะเห็นอย่างดีเลย
ใช่แล้วไอ้จุดที่ยึดเนี่ย
สวยไหม
แล้วจุดที่ยึดเนี่ยถามว่ามันแปะกาวมันอยู่ไหมมันไม่อยู่ทั้งหมดคือมันจะมีช่องยึดน็อตกันชนเดิมอ่ะ
สวยจริงครับลูกค้าผมว่า อ่า
ดูภาพออกไหม
ครับ
แล้วก็เอาตัวโบลต์หรือน็อตเนี่ยยึดเข้าไปมาดูตรงนี้นิดนึง
ครับ
ชุดโช้ค Profender ที่ถูกเซ็ตมาใช่
เนี่ยเหรอ อันนี้ใช่ที่ลูกค้าเปลี่ยนไปพี่
เนี่ยแหละเปลี่ยนมาใช่คือชุดเนี้ยเราใส่
แล้วของเดิม
เดี๋ยวผมแยกชิ้นก่อน Monotube ก็คือเป็นชุดโช้คที่มีตัวแท้ง หรือว่าตัว เก็บน้ำมันหรือว่าตัวแก๊สเนี่ยอยู่ในนี้
ก็คือถ้าเป็นของน้ากมลใช้ชุดนี้หมดเลย
ชุดนี้หมดเลยคือจริงๆมันมีสูตรการแต่งของเขา
ถ้า จากตัวที่ยกสูงสูงลงเตี้ยเนี่ยนะก็คือใช้อันนี้หมดเลย
ใช่ ใช้นี้หมดเลย
หรือว่าลูกค้าเลือกยี่ห้อได้หรือว่ายังไง
เลือกได้แต่ว่าด้วยเรื่องของการปรับเซตมันจะมีเรื่องของ
ได้ไหม
ค่าที่ใช้
ครับ
ในการขับเอาง่ายๆคือถ้า มันจะมีโช้คบางรุ่นบางตัวคุณประโยชน์และการซับ
อ่า
แรงจากพื้นมันไม่เหมือนกัน
อืม
พอมันไม่เหมือนกันเสร็จเนี่ย ถ้าในการเซตแบบนี้รถยกสูงหรือว่าเป็น D-Max ผมยกตัวอย่างเลยเป็นของตัวเนี้ยส่วนใหญ่แล้วสิ่งที่น้าทำให้จะเป็น
ครับ
Profender Profender ชิ้นที่ผมหยิบอยู่หรือจับอยู่เนี่ยมันเป็น Mono tube มันมี sub-tank อยู่ในตัว
มันดียังไง อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ย โช้คตัวนี้มันจะไว้ใช้กับเรื่องของตัวช่วงล่างด้านหน้า
ชุดนี้ด้านหน้าอันนี้ด้านหลัง
ช่วงล่างด้านหน้า อันนั้นด้านหลังไม่ต้องเปลี่ยนสปริงก็ได้
อ๋อ ครับ
แต่เสร็จแล้วเนี่ยถามว่ามันมีเรื่องของโช้คที่เป็น mill ไหมมันจะมี Profender Queen อีกตัวหนึ่งที่มันเป็นเซ็ตแล้วมีสปริง อันนั้นเดี๋ยวไว้แนะนำกันอีกทีหนึ่ง เพราะนั้นเนี่ยมันจะเป็น monotube ซึ่งมันปรับระดับเองเราไม่ต้องปรับนะตัวนี้นะเป็น monotube 2.0 ใช่แต่ว่าด้านหลังเราต้องปรับ
อันนี้ปรับระดับเองด้วย ก็
เพราะฉะนั้นมันจะมีเรื่องของการปรับแล้วมี sub-tank แยกใช่
คือจะเป็นเซตของตัวนี้
เซตของด้านหลังจะมีอีกเซตหนึ่งซึ่งเป็น sub-tank แยกหรือเป็นรุ่นที่เป็น Piggyback เป็น Piggyback 2.0 เนี่ยเป็น
ครับ
mono เหมือนกันแต่มีกระบอกที่มันเป็น sub-tank อะฮะเป็น sub-tank ระบายความร้อนเรื่องของน้ำมันโช้ค
โอ้
ซึ่งไอตัว Piggyback เนี่ยมันจะเป็นรุ่นฮิตเลยตอนนี้ที่เราเห็นหรือสังเกตเห็นว่า
ครับ
มันจะมีกระบอกเนี่ยมัดรวมหรือเป็นแพ็กเกจรวมกับกระบอกโช้ค เนี่ยแหละเป็นรุ่น Piggyback
กำลังฮิตกันเลยนะ
ใช้ ในช่วงล่างด้านหลัง
ก็พูดง่ายว่าตัวสูงที่มาก็ใช้พวกนี้เยอะเยอะมาก
ใช่ปรับระดับ8ระดับเพราะนั้นปรับได้เลยความนิ่มนวลยึดเกาะเรื่องของการทรงตัวเรื่องของน้ำหนักบรรทุก
ครับ
เพราะนั้นผม test มาแล้วก่อนที่จะมาเล่าให้ฟังก่อนที่จะมาเล่าให้ฟังมีเรื่องของการ test มาแล้วว่ามันใช้งานได้จริงๆ
ซึ่งเรา test มาหมดแล้วนะครับในตัวโชคตัวนี้นะครับแล้วร้านน้ากมลนี่คือร้านดังและเขาก็แนะนำเลยว่าเป็นตัวนี้เลย
แล้วก็มันโอเคจริงๆนะใช่ เก็บรอยต่อเก็บรอยต่อแบบ
ครับ
ลงคอสะพาน จ้ำหนึบเลยแต่ถามว่ามันสุดไหมมันไม่สุดอ่ะ
ก็คือละเอียดมาก ก็คือมันจะไม่ พูดง่ายมันจะไม่แข็งถูกต้องป่ะเวลาลงมันจะมีความนิ่มนุ่มนวลเหมือนเดิม
ใช่ ใช่ใช่คือไม่ต้องคอย control พวงมาลัยไม่ต้องกลัวรถสะบัดอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ่า
มันเอาอยู่ได้ในระดับหนึ่งเยอะเลยล่ะ
ครับ
ใช่ แต่ถามว่ามันโอ้โห มันสุดจ๋าเลยไหมไม่ใช่อย่างนั้นแต่ถามว่าถ้าเทียบกับของเดิมอ่ะ
ก็คือจะพอๆกัน
เทียบกับของเดิมอ่ะมันโอเคเลยชุดเนี้ย
อ่า
เนี่ยทั้งเซ็ต
ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งพี่
สี่ต้นด้านหน้า Monotube ด้านหลัง Piggyback
ครับ
นะครับ
ก็คือพิเศษมันก็ได้เป็น
เซ็ตเข้าไปเป็นชุดใหม่เลยนี้เวอร์ชันล่าสุดเลย เดี๋ยวฝากมาดูกันแล้วก็ อยากได้แบบไหน step ไหนผมว่ามีอีกเยอะบางท่านก็อาจจะไม่ชอบแบบ step นี้
จัดได้ตามงบนะฮะ
ใช่อย่างที่บอกงบเท่าไหร่แบบไหนยังไงลองปรึกษาก่อนว่างบเท่านี้เราได้อะไรบ้างงบเท่านี้เราแต่งอะไรบ้างงบเท่านี้เราออกรถรุ่นไหนบ้างโอเควันนี้
ฝากไว้
ก็ครบแล้วเดี๋ยวจะทยอยทำให้เรื่อยหา
ครับ
การแต่งมาให้ดูเรื่อยๆให้ชมเรื่อยๆเป็นแนวทางการแต่งด้วย
โอเค
นะครับ
วันนี้เราก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันพี่อัน
เดี๋ยวไว้พบกันฝากกดไลค์นะครับฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับอันเอฟลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ได้ครับผม ฝาก สวัสดีครับ